คิว action
พบกับสิ่งที่น่าสนใจไปแล้วสินค้าต่างๆนะ
ครับ ครับ ก็มีสมุนไพรของพ่อด้วย
สมุนไพรอืม
สมุนไพรร้อยแปด
ใช่
นะฮะเป็นเป็นยาหม่องเป็นน้ำมันว่านร้อยแปดนะฮะเราลืมเอามาโชว์นะฮะเที่ยวหน้านะฮะเดี๋ยวจะมาโชว์ตั้งหน้าบอร์ดนี่
น้ำมันร้อยแปดถ้า โอ้โห ใช่หรือ หรือจะเป็น
จะมาโชว์ให้
ความยาลดความอ้วนหรือสมุนไพรลดความอ้วน
นะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นสมุนไพรที่ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะอะไรนะที่ที่ ร่างแข็งแรงแล้ว
จะอ้วนหรือผอมท่านก็ทานได้เหมือนเดิม
อ้วนผอม ทานได้หมดเอาหุ่นรักรักษาหุ่นไว้
นะให้ สมดุลสมดุลสมดุลร่างกายจะดีขึ้นนะครับไม่อ้วนผอมกินได้ไอ้ที่ผอมมันก็จะหุ่นดีขึ้นไอ้ที่อ้วนมันก็จะฟุบลงอะไรก็แล้วแต่
สมดุลไว้ ครับผม ใช่ <coughs> ฟีบลงอีกนิดนึงนะพูดไม่ไม่นิดแล้วเยอะ
นะฮะ ที่อยากไม่ให้อ้วนคืออย่าทานอาหารกลางคืนนะดีที่สุดนะอันมาอาหารไขมันก็ลดน้อยนิดนึง
ครับ ไปทานอาหารคืน ครับผม
นะเพื่อความคล่องตัวของตัวเองนะครับอันนี้ก็จะลืมลืมบอกไปอีกทีหนึ่งอันนี้ยันติดหน้ารถดังมากนะฮะทุกคันสังเกตจะมีโลโก้อย่างนี้มันจะมีสามแบบนะฮะมียันแปดเหลี่ยมแปดทิศอยู่ด้วย
ใช่ ติดหน้ารถ อืม ดัง ครับ แปดเหลี่ยมหนึ่งทิศ
นะครับแปดเหลี่ยมแปดทิศก็คือเหมือนเหรียญรุ่นนี้นะฮะแปดเหลี่ยมแปดทิศอันนี้แปดเหลี่ยมเนี่ยแบบนี้เลยแบบนี้เลยฮะขอบแปดเหลี่ยมแปดทิศนะฮะมีอยู่ด้วย
อืม ครับผม อันนี้
นะครับ
ถ้า ท่านผู้ชมต้องการที่จะเช่าไม่อยากไปวัดนะ
ไม่บอกก็ได้
ถ้าเกิดถ้าถ้าไม่ไม่ใช่เทศกาลหรืออะไรเงี้ยก็ไม่มีที่เที่ยวแล้ว
อืม
ไม่มีบนเขาแล้วเนี่ยนี่ก็ว่าบนเขามีไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มี
ไม่มีตั้ง
อืม
ท่านเสียไปของหลวงพ่อเขียนบนเขาจะไม่มี
อืม
มีก็ที่วัดกระทิงหรืออยู่ที่ทางทางเราเนี่ยที่มอบหมายจากดูแลจากหลวงพ่อ
วัดกระทิงหรือที่นี่ทางเราใช่ใช่ครับ ครับผม
เพราะเราได้ลิขสิทธิ์จากหลวงพ่อการดูแลต่างๆเลยลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องนะของวัดกระทิงแต่ต่อต่อต่อเป็นหลวงพ่อนะฮะของแท้
อืม ใช่ครับ อืม ก็เป็นว่าถ้าท่านผู้ชมถ้าจะไปเช่าก็ไปเช่าที่วัดกระทิงหรือมาเช่ากับคุณตรีเพชรนารายณ์พันธ์ก็ได้
ใช่เท่าที่นี่ก็ได้ฮะเหมือนกันนะฮะ
หรือทั้งในรายการทีวีก็ได้ทางทางทางช่องก็ได้
ใช่ทางรายการก็ได้เดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นให้ท่านผู้ชมนะครับเขาร่วมบริจาคร่วมศรัทธานะฮะสร้างองค์หลวงพ่อเขียนองค์ใหญ่
เบอร์ขึ้นครับครับ ใช่ครับ โอ้หลวงพ่อเขียนตรงนี้
นี่ฮะแบบที่ตั้งไว้เนี่ยท่านผู้ชม
รู้สึกว่าคุณตรีเพชรว่าจะสูงที่สุดใหญ่ที่สุด
เนี่ย ใหญ่ที่สุดครับ
ในในจังหวัดหรือใน
สิบแปดเมตรนะ
ในโลกเลยเอ้ยใน
ไม่ในโลกเลยไม่มีใครสร้างหลวงพ่อแล้วก็วัดกระทิงก็มันเยอะเนี่ยเนี่ยสูงสิบแปดเมตรทรงนี้นะท่านผู้ชม
ในโลกเลย ใช่ อันนี้รูปแบบอืมอันนี้ก็ถ่ายมากับมือนะเนี่ยคุณตรีเพชรคนถ่ายมาเนี่ย
นี่โมเดล นี่โมเดล สวยมวลสารสุดยอดไม่ต้องกลัวเรื่องมวลสารมวลสารก็จะมีชีวรท่านอยู่ด้วยทุกทุกอย่าง
ความสวย ครับ อืม ชีวร เกษา
เออครบเลยนะฮะเหมือนรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ รุ่นนี้
รุ่นนี้จะมีเกษาอยู่
ครับ
ยันแปดทิศสิบสองราศีแก้ปีชงนะฮะ
สองราศี แก้ปีชง ถ้าขึ้นปีไปปีไปไม่ต้องกลัวแล้ว
ครับ
เพราะทีนี้มีกันไว้หมดแล้ว
นี่ครับ
ไม่ต้องไปดูหมอหมอดูหมอดูไม่ต้องไปดูแล้วเนี่ยกันได้แล้ว
มัน ไม่ต้องดู ถ้าอยากจะดูมาดูกับเราเราก็ดูได้
ถ้าไม่ถ้าเสียตังค์ครั้งเดียวกับหมอดูเนี่ยเสียทุกปีเลย
ใช่ ใช่
อ่า
ไม่ต้องเสียฮะไม่ต้องเสียมากหมอดูนะเสียร้อยเก้าเก้า
ไม่ใช่ครับ <laughs> ร้อยเก้าพอ
ตอนหนึ่งคำถามอย่างเงี้ย
<laughs> กี่คำถาม
คำถามหนึ่งมันไม่จบไปสองคำถาม
ไม่เจ้าว่าเดี๋ยวไปแล้ว
ถ้าจะดูกับผมก็ได้นะคำถามมาร้อยเอง
คำถาม <laughs> ใช่
นะฮะ
ดูดูไปเรื่อย
รับรองว่าแม่นแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยฮะนี่ก็เป็น
อันนี้สมเด็จ
ของอ่าใช่เป็นสมเด็จ
ใช่ สมเด็จ
ทรงสมเด็จ
หลวงพ่อเขียน
หลวงพ่อเขียนทรงยืนเหมือนกันนะฮะ
ทรงยืนอืม
ถามว่าไม่ใช่พระเก่า
ใช่
ไม่ใช่พระใหม่
ไม่ใช่พระใหม่
นะฮะพระที่ปลูกเสกแล้วก็เป็นสุดยอดที่ผสมเกศาที่หลวงพ่อเขียนกดบล็อกเลยนะกดบล็อกก็จะมีภาพอยู่
อืม อืม
teaser ให้ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่
โอ
นะครับเนี่ยนะฮะเรียกว่าไม่มี
้
teaser ต่างๆเนี่ยเรียกว่าถ้าใครบูชานะฮะก็เหมือนสร้างหลวงพ่อเขียนองค์ใหญ่
สร้างหลวงพ่อเขียน
ฮะไว้วัดกระทิงครับผม
ได้บุญอีกด้วย ครับผม
นะก็คือนี่สิ่งดีๆ
อืม
ที่จากเขาคิชฌกูฏเขาเรียกว่าเป็นตำนานนะหลวงพ่อนะเป็นตำนาน
ก็ ร่วมบริจาคร่วมสร้างหลวงพ่อเขียน
ครับก็ติดต่อตามจำหมายเลขที่นะฮะ
นะ ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ครับยังมีอะไรอีก
แล้วยังมีอีกนะยังมีอีกจะมีจะเป็นเป็นจีวร
ชีวร
ถ้าเช่าเช่าเสร็จแล้วก็จะมีจีวรท่านนี่จีวรท่านแท้เลยนะ
นี่ ชีหลวงพ่อเขียน
ใช่
โอ้โห
ผมยังมีย่ามท่านด้วยนะ
มีย่ามอีก
มีเกศามีย่ามมีของที่ใครไม่มี
ย่านี่ต้องประมูลแล้วมั้ง
เออไม่ให้อยู่แล้วประมูลก็ไม่ให้ใคร
เพราะมีมีมีอันเดียวอ่าไม่ให้เหรอ
เออไม่มีการประมูลอะไรที่จะเก็บให้ท่านผู้ชมได้ดู
<laughs> โอ้โหแล้วท่านผู้ชมอยากได้เท่าเท่าไรก็เอาอย่างเงี้ย
นะเก็บไว้ ของดีอยู่ที่ผมเยอะนะ ของดีอยู่ที่ผมเยอะหลายๆอย่างที่เราเราไม่ไม่บอก
แต่ไม้กระเท้าอันเนี้ย
นะครับ ไม้เท้าเนี่ยหายไปตอนท่านยังอยู่
อย่าโยน โอ้ไม่รู้ใครหยิบไปแล้ว
<laughs> ท่านไปลืมไว้ไปงาน
โอ้ไม่ลืม
ไปงานแล้วลืมหันมาอีกทีเราก็ถามหลวงพ่อไม้เท้าไปไหนมาลืมแล้วไอ้คนบ้านมันก็ฉลาดมัน
ก็ ถ้า เอ่อ ถ้าวันถ้าวันเอ่อสร้างหรือทำวิธีถ้าใครเก็บไม้กระเท้าของพ่อเขียนได้เนี่ยเอามาร่วมในวิธีได้นะ
ใช่ใช่
แต่แต่เอาคืนไปเราไม่ไม่ไม่นั่นเอาไปไว้บูชาได้
ใช่บูชาได้นะฮะเป็นรูปสรีระท่านสง่าผ่าเผยอยู่
ครับผม สวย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 
นะ
แล้วรู้สึกรูปแบบมันจะเอ่อกี่ชั้นนะ
รูปที่ ชั้นเนี่ยยังยังยังไม่ได้กำหนดการโมเดลตอนนี้เขากำลังออกแบบอยู่แต่ที่ให้เขาขึ้นโมเดลเป็นเป็นแบบมาเนี่ยทรงท่านทำทรงท่านก่อนทำองค์ท่านก่อน
ยังไม่กำหนด อืม เห็น ทรงสะพาน อ่าใช่
นะฮะรับรองว่าพิธีนำฤกษ์หรือพิธีที่ไปปลุกเสกหรือพิธีที่จะมวลสารต่างๆเนี่ยเราเลยว่าต้องมีพระเดชพระคุณระดับ
โอ้ ร่างท่านเลยหล่อให้เห็นเลย
ระดับสมเด็จที่ต้องมาร่วมงานแน่นอน
ใช่
นะ
ต้อง
ไม่ต้องกลัว
เรามีการวิธีหล่อให้เห็นเลยว่าหล่อหลวงพ่อไม่ใช่ไปยกที่อื่นมาให้ทำหล่อกันให้เห็นเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ในวัด
นะเนี่ยคือดวงใจของเขาคิชฌกูฏดวงใจที่ท่านสร้างแล้วก็บุกเบิก
ครับ อื
นะที่ทำมา
ม
ด้วยด้วยด้วยแรงในการทำทางทำอะไรมารายได้ที่ท่านบริจาคไปก็หลวงพ่อเนี่ยเอาบริจาคทำศาลา
ครับ และอย่าง อย่างองค์เนี้ยถ้าท่านผู้ชมอยากจะเช่าตอนนี้ เริ่มมียังหรือ
มีครับมีครับมีให้เช่ามีให้จองมีให้จองให้เช่าใช่จองก่อน
มีแล้วนะ แต่ จองจองก่อน ต้องให้จองก่อนไอ้เขียนจองใบจองมี
จองจองก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะทำเลิกหล่อ
อ่า
แล้วก็เลิกเอ่อถ้าหล่อเลิกหล่อนี่ฝ่ายฆราวาสที่เป็นเจ้าภาพนะโดยคุณกรุงศรีวิไล
หล่อเสร็จแล้วถึงทำพิธี ครับ คุณศรีวิไลนะ
กับกับทีมงาน
ครับผม เออเวลาเวลาปลูกเสกให้แกใส่จีวรไหม
เป็นเจ้าภาพ ไม่ต้อง แต่ละไม่ต้องเขาจะเป็นเป็นเจ้าภาพฝ่ายฆราวาสแล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่าน
อ๋อใช่หลายๆท่านเลยแล้วก็อืม
เยอะมากนะรวมๆกับเพื่อนๆดาราอีกไม่ต้องห่วงฮะเรียกว่าเต็มพิกัด
โอ้ เยอะ แล้วก็
นะครับเขาจะร่วมบุญ
<clears throat> ถ้าใคร ใครต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมก็เชิญได้
เชิญได้ฮะเชิญได้เชิญได้ติดต่อมาทางนี้นะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์เรามี
เชิญได้เชิญได้ อืม ได้ ใช่ครับผม
นะครับท่านผู้ชมก็เป็นเป็นสิ่งที่ เรื่องของพุทธศาสนา
พุทธศาสนา
พุทธศาสนาเนี่ยพูดถึงแล้วกว้างนะ
กว้าง
พระพุทธองค์เนี่ย
อืม
ดำรัสไว้แล้วก็ดำรงไว้หรือเป็นตำนานเนี่ย
ดำรงไว้ ครับตำนานเลย
มากแล้วก็หลายคนเอาไปปฏิบัติ
ไป ปฏิบัติถูกทิศถูกทางก็ดี
ก็มี
ปฏิบัติไม่ถูกทิศไม่ถูกทางก็ไม่ดี
ก็มี
มี
เออก็ว่าก็มี
อ่าหลบหลีกกฎหมายก็มีอ่าไปไทยละ
มี มี มันเป็นเป็นเรื่องของของการกระทำของบุคคล
ครับ การกระทำคน
พระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าอะไรที่นับถือเนี่ยเขาสอนเป็นคนดี
อืม สอนให้คนดีนะ โอ้ย
ทุกชาติทุกศาสนา
ทุกศาสนา เออสอนให้คนใช่
สอนให้เป็นคนดี แล้วจะดีไม่ดีมันอยู่ที่คนนะฮะ
อยู่ที่คนครับ
คนนามันก็จะดีคนน้อยมันก็จะไม่ทั่ว
ครับ อ่า งั้นก็โคนทั้งวันทั้งคืนเลย
เออนั่นนั่นอ่ะดีเกินนะ
จะได้ดี อ๋อ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพบกันน่าสนใจก่อน
ครับ ครับผม
นะฮะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมน่าสนใจเสร็จแล้วเราจะพาผู้ชมไปชมอีกวัดหนึ่งที่
วัน
มีอะไรดีๆให้ชมเยอะ
มีอะไรดีๆครับอยากอ้วนนะหรืออยากผอมดูได้ครับ